ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ jamefc นะครับ วันนี้ผมมาจะมาลงเกมครับ เราบอกว่าคลิปที่ลงครับของนะครับที่เราบอกว่าเราจะลงในช่องเจเราเปลี่ยนมาเป็นช่องของเราแล้วนะคะ หยุดนะผมว่า ครับ อ่ะ แหลกนิดนึง วันนี้ที่เรามาแคสกันเรานัดบังเอิญว่าเรานัดไปว่าสิบโมงตรงแต่ว่าเอาผมไปเรียนพิเศษมาครับ จึงให้เลื่อนเวลาวันนี้ไปหน่อย นะครับ อ่ะ บ้านหลังเนี้ย เราจะทำเป็นคุณคุณได้ดูหนังเรื่องเอ่อนี่บัลลังก์ดอกไม้ไหมครับเราจะเลียนแบบเป็นบัลลังก์ดอกไม้ของคุณผู้ชมพูหรือเต้ยที่ เต้ยเต้ยจรินพรรับบทเป็นคุณพุทธชมพู นะครับ อย่าลืมนะครับไป กดแชร์ กดไลค์กด subscribe ให้ช่องเราด้วย นะครับ ผมครั้งนี้ผมขอ ไลค์สอง อ่ะสักร้อยไลค์ก็พอ ช่องเราไม่หวังอะไรมากครับ อะไรจริงๆครับ แป๊บนึงนะครับ เราโยกผมขอออกแล้วเข้าชื่อใหม่ก่อนนะฮะ อ่ะ รอแป๊บนึง คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อแต่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่ะผ่านไปแล้วสามนาที อืม อยากได้กี่นาทีคอมเมนต์มาเลยครับ ขอร้องว่าไม่เกินสิบห้านาทีนะ อืม มาแล้วครับ รอให้โลกโหลดก่อน อืม อืม หลักนิดนิด ครับ วันนี้ครับเราจะสร้างแค่แป๊บเดียวก่อน เราจะไม่มีการทำลาย อนาคตนะครับที่พื้นนี้อาจจะเป็นหมู่บ้านก็ได้ อ่า ใครจะไปคิดนะครับ อนาคตอาจจะเป็น ที่ปลูกต้น ขอจบคลิป